บอกแล้วอย่าให้ติดไมค์อย่าให้ติดไมค์แม่กูอะมาเลย
โซเชียลชอบ มีอีกกูว่าเดี๋ยวมีอีกมีระลอกสอง
มา อันนี้เป็นเนื้อกันหนังทุกคน อร่อยมาก มากมาก
เขาไม่ชอบรสชาติที่บ้านแล้วแม่เราชอบรสชาตินี้
หม้อแม่จูนชนะแม่หม้อแม่หนิงอยู่แล้ว
หรอ
ก็กูหาแม่มานี่พ่อกูดีใจ
เดี๋ยวถ้าข้าไม่กลับมาเองก็เสียใจ
นึกว่ากูไม่อยากให้มันอยู่ด้วยเป็นแนวนั้นแม่กูอะ
เออแล้วแม่ไม่มาอยู่นี่เหรอแม่ แม่ไม่มาอยู่นี่เหรอครับ
ตอนลูกเบื่อ
เมื่อเช้าเอ้ยเมื่อเช้ามาถึงปุ๊บกอดผมใหญ่เลยผมก็แบบอุ้ยคิดถึงนะแม่เนาะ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  ก็งงว่าทำไมแบบกอดหอมนู่นนี่นี่อ๋อลูกก็ไม่กอด
ไม่แม่กูชอบมะนาว
ตีหมาเนี่ยหอมโอ้ยหอมฟัดหอมอยู่เนี่ย
เอ๊ะ นี่แม่เนาะ
อันนี้เหมือนกูเก็บกดระบาย
เอาสิเอาเลยมีพวกแล้วนี่
ช่วง กะตัญญูกะตะเวทิตา
ยายฝนทำรายการอะไรอะมนุษย์เดี๋ยวมึงเจอรายการกูอัดกับตันยู <laughs> สู้เลย